ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ มาเอาของ เอฟ ซี แจกแล้วแล้ว
อ่ะมา
นี่นะคะ เป็นปฏิทินเนาะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องยาชีกกอกนะคะ
พี่ พี่กรองแก้วนะคะ ผ่านช่องแอนแฟมิลี่มา
อ๋อ
สนับสนุนปฏิทินให้กับ YouTube นะคะ ค่ะก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้
จ้า
แต่เราก็จ่ายเขาก่อนนะคะ
จ้า
จ่ายให้กับแอดมินเนาะจ้ะ
จ้า จ้า
นี่นะคะจ่ายเรียบร้อยแล้วเด้อพี่กรองแก้วนะคะ เดี๋ยวเอารายชื่อมาดูก่อน
โอ้ เอา
ดูรายชื่อก่อนเนาะจ้ะ
อันนี้ไม่มีทอนเลยนะคะทุกคน
จะไม่มีทอนค่ะ
ทอนสิบสองบาทลำไม่ทอน
ขอบคุณพี่กองแก้วมากเลยนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ให้มินน้อยค่าขนมไปห้าร้อยบาท
อืม คนเดียวกันเหรอ
ก็เลยให้ก่อนเลย
คนเดียวกัน
คนเดียวกันค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ไปซื้ออันนั้นให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า อ้าว
Baby Tree
น้องเสือ
อ่า
คนแรกเลยนะคะ ที่แกพิมพ์ชื่อมาคือ น้องเสือ น้องเสือไม่อยู่
กรุงเทพค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็
น้องอะไรคะ
น้องไทยบ้าน
โอ้ขอบคุณนะคะ
โอ้
ขอบคุณ
นะคะก็มี
อ่า
เอฟซี นะคะเหมา
คุณอะไรกองแก้ว
ของหนูน่าจะเป็นเบ
ปฏิทินแจก
คุณกอง
บี
YouTube
อ๋อขอบคุณ
แก้ว
นะคะคุณ
คุณกองแก้วด้วยนะคะ
อ่าคุณกองแก้วนะคะเอฟ
อืมคุณกองแก้วต่อไปก็
ซี
ของ
น้องเอ็นขอบคุณค่
เอ
อืม
ะ
อ น้องเอ็น
ต่อไปก็น้องอาชิ
น้องอะไรอีก โอ
ไม่มีพี่นะ
โอ
มีแต่น้อง
้
้
นะ
ขอบ ขอบคุณค่ะ
ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อ
อ่าลุงพรไทยบ้านนอกเด้อ
เขาไม่ได้ห้องซื้อ
มาเด้อมาเอาเด้อ
ย้างเข้าไปไอ้คนเลย
เอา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 
อ่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
น้อง
เอา
อะ
น้องจาเอ็มอ่าเดี๋ยวมา
อ้าว แลนตาตั้งมาแล้ว
โอ้ยังไม่มา
กูเบิ่งแม่เขายังไม่ทันห้องซื้อนะไปดังข้าว
อ่า น้องมืด
โอ้ยนางทาเอาเนาะ
อ่า มืด
ไม่ได้ซื้อละโหด
มืดยังไม่ตื่น มืดยังไม่ตื่น
ใครจะมา
นางพับเพียบอย่างดีปุ่นอ่ะ
น้องมืดยังไม่ตื่น น้อง น้องดา
จ้า
เนี่ย
มาแล้วจ้า
หิวกระตามาใส่เอาเลย
มาแบบรู้สึกจะหอม
มาแบบบอกว่ารอหน่อยรอหน่อย
น้องดา
น้องดา
มา
อ่า
ดา
มา
อ่า น้องดาด้านะคะจ้ะ
หมดแล้วภาษายังไม่ได้ซื้อ
น้องชิด
เบิดแล้ว
มาเอาเด้อ
ไม่ได้ซื้อ
น้อง
หมดแล้วหมด
จะอะไร
ชิด
แล้ว
โหนบ่ได้ยินแล้ว
น้องชิดทำงาน
น้องคิดทำงาน
เออ ไว้นี่ละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝาก
อ่า
เดี๋ยวฝากน้องปุ๊
มาจ้า
น้องดาด้านะคะ จากพี่กรองแก้วค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ พี่กองแก้ว ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้น้องปุ๊
ได้แล้ว
อ่
อ่าน้องปุ๊
โอ
ามา
มา
้
มา
น้องปุ๊ เดี๋ยวให้กับ ฝากน้องปุ๊ไปกับ ให้กับน้องชิดเลยนะคะ
อืม
จ้ะ อืม นี่นี่มาทางนี้
โอ้ยเขามาทำหลังเขาได้นะเบิ่งคนหนังนะ
มาทางหลังก็ได้มาทางหลังก็ได้ เออ อันนี้ก็
เหรอ
นี่น้องปุ๊กับน้องชิด
อ่ะแล้วนั่งถ่าอยู่ติ
นี่นะคะ
นะคะพี่กองแก้วนะคะ
กรองแก้วเนาะ
สิบ่ได้นอนถ่าบ่เฮา
อ่ะน้องจิโก เอ
เฮ้ยหมดแล้ว
อได้ไปให้กับจิโกเลย
เบิดละ
อ่ะ
เปรี้ยวรุ่น
เออ
น้องโอพี่พี่อนุวัฒน์ค่ะ
เออ ลุ้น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 
เอ้
เอ๊ะ
ชื่ออะไรนะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้ยมีคน
ไม่
มีคนที่นี่
คือคือน้องเปรี้ยวเนี่ย
นั่งทากัน
ไม่
เขาเขาได้ได้ตัวแทนไป
แล้วติ
หนูไม่ได้ว่าหนูนู่น
แล้ว ไม่รู้แล้วรู้อ๋อ
เขานั่งรอตรงนู้นน่ะ
ไม่ เดี๋ยว อันนี้แอดแอนเสียสละให้กับน้องสาแล้วกันอ๋อไม่ใช่
โอ้
เพราะว่าแอดแอน
มีแล้ว
มีมีของบริษัทให้แล้วหนึ่ง
โอ
หนึ่งหนึ่ง้โต๊ะอันนี้ก็มอบให้ภาษาแล้วกัน
อันนี้ไปตั้งไลฟ์สดนะ
โอ้อาขอบคุณ
จ้ะตั้งไลฟ์
คะได้แล้ว
ค่ะ
สดได้
ได้
ขอบคุณ
นะคะ
แล้วก็ต้อง
ค่ะ
จ้ะ
ตั้งไลฟ์สดนะ
ภาษานอนรอในที่สุด
ค่ะ
ได้
ก็ได้
โอ้
ไม่ไอเราเห็นเปรี้ยวลุ้นลุ้นอะไร เราก็ลุ้นนึกว่าลุ้นตัวเอง
ลุ้นภาษาเอ็มนั่งรอตั้งนานไม่เห็นอ่านชื่อ
ภาษาดูสิหมอนเปียกไหมนอนรอน่ะ
เปียก
เปียกไหม
ไห้
ของหนูก็ได้แล
อันนี้
นอน้
ว
ก็
ไห้
แม่สมัยซื้อให้แล้ว
เหลือ อันนี้ลุงพันธุ์อยู่สิเลย
ก็ ขอบคุณแอดแอน
อยู่ทางด้านนอก
อ่ะอันนี้ฝากให้ลุงพันธุ์นะลุงพันธุ์ไป
นะคะ
โอ้ไม่ให้เขามารับด้วยตัวเองเหรอคะลุง
กับป้าด้าแล้วกัน
ลุงพันธุ์อยู่กับดาด
อ่ะไหนลุงพันธุ์อยู่
พันธุ์
า
สิเลย
อยู่ด้านนอก
เอออ่ะไม่เป็นไรฝากดาด้าไป
จ้า
มีรูป
มา
ก็จะมีน้องมืดจ่าเอ็ม
องค์ปู่ด้วย สวยงามสวยงาม
เสือแล้วก็พี่อนุวัฒน์นะคะ
พี่น้อง
อันนี้ก็ขอบคุณนะ
ยังเหลือสี่เล่มเนาะ
สวยสวย
คะคุณกอง
ค่ะ
สวย
แก้วนะคะรับแทนลุงพันธุ์เด้อไทยบ้านนอกเด้อนะคะ
ค่ะ อืม
นี่ของดาดาก็โอ้ยมาพร้อมนี่
โอ้พี่จะโกยหัน นี่เลย
เดี๋ยวจะมีเสื้อมาอีก
ที่ลาย
อุ้ยมีเสื้ออีกเหรอ
ของ YouTube
อื
โอ้
นะคะ ที่ผ่านพี่แสงจันทร์
ม
โอ
โอ
นะคะ เพราะว่า
้
้
ชุดเราสั่งชุดแรก แต่ว่าเรายอมเสียสละให้กับ
ค่ะ
เอฟ ซี ก่อน
อ๋อค่ะ
นะคะเราจะได้รอบนี้
ค่ะค่ะ
นะคะอืม
เสื้อมาถึงน่าจะประมาณวันนี้ค่ะ
โอ้
เว้
โอ้
ยโอ้โหดีใจ
สิได้อีก
แต่นานแต่
แล้ว
แล้ว
กว่าจะมานานก็ไม่
จะได้อีกแล้ว
มีกำลังใจทำงานอีกแล้ว
อันนี้คงจะยัดกระเป๋าไม่ได้กระเป๋ามันใหญ่
ปะ
เดี๋ยวกระเป๋าขาด
อย่างน้อยก็เอามีจะเติมพลังก่อน
โอเคนะคะสำหรับที่นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณ
นะ
เอาของลุงพันธุ์ไปด้วยเลยนะ
ทุกท่าน
ปฏิทินสวย
เอาอะไร
ใน
มาก ๆ
เออ
ที่สุดก็ได้แล้วนะคะทุกคน
นะคะเอฟ ซี
สวย
นอนรอตั้ง
ในที่สุดปาดา
เปรี้ยว
นาน
สวยนะคะก็
ปาสาก็ได้เพราะว่าเห็นแก
เอฟ ซีท่านใดนะคะที่อยากได้นะคะ
เปรี้ยวลุ้นจนได้บ่
สามารถสั่งได้
จนได้
นะคะสวย
เลยนะคะสั่งได้
นะคะทุกคน แต่
นะคะ
เลยเนาะ
ของแอดมินก็คือได้
ปฏิทินนะคะ
นี่นะคะ
เรียบร้อยแล้วนะค
เก้าสิบเก้า
อ่า ขอ
ะ
บาท
งของแอด
สวย
เท่านั้น
มินได้เป็นค่า
สามารถมีอยู่ก
นะคะ
ขนม
กอกนะคะ
ปฏิทินสวย
นี่นะ
กับ
มีอยู่ก
มากๆ
คะ
กับแม่และ
กอกดั้งเดิม
หนูหนูได้
ป้าดา
เออนะคะ
แล้วหนู
ไป
จ้ะ
หนูได้
อัปเดตนะคะ
กกอกนะคะ
ได้แล้วจะได้ค่าขนมก็ได้
อีก นะคะ
สวยมากเลยนะคะ
โอเคแล้วนะคะ
ก็สั่งได้นะคะเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ
ขอบพระคุณพี่กองแก้วนะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ
เดี๋ยวหาไล่สดเราจังเปิดให้เอฟ ซีเบิ่ง
ก็คือปฏิทินนี้สวยมาก
สวย
มีคาถาองค์พ่อปู่ปริจิตร แล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าคาถา
มี
นี
เอ่อประจำวันว่าวันไหนวันไหนด้วยนะคะ
่อันนี้ก็อยู่ที่กกอกนะคะ
สวยมาก
กกอกเต็มองค์เลยนะ
นะก็
อืม
คะ อันนี้
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่อันนี้ อันนี้มาถึงจำปาดงแล้วนะคะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณพี่กองแก้ว
นะคะก็
เอาเฮาฮา
มากเลยนะคะ
เป็นสีทองทอง
ก็ได้สี่นาทีบาดนี้
ก็ได้ทำการ
ประกายเลยนะคะ อันนี้
เอ่อจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เลยนะคะ
ไม่เป็นไรคน
ไปไปดูอันไปก่อกวนทีมช่างก่อนพี่น้อง
เออวันนี้มีทีมช่าง
เขาชื่อ
ทีมช่าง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  โอ้ย่าอาชีกำลังตกแต่งดอกไม้ โอ้ฝีมือขั้นเทพเลยนะเนี่ย
จ้า
ตกแต่งดอกไม้จ้า
โอ้ สวยงามมากป้าสาเอ้ย ดอกทานตะวันบานมากเลย
ดอกทานตะวันบานแล้วนะคะที่ทุ่งนา
โอ้โห สวยงามมากเลย
ฮะ เพลวะ
อืม
นี่อ๋อ
อ่ะเนี่ย เพิ่นก็จะตกแต่งดอกไม้เนาะนะคะ
อะไรเรามา
เออ
บอก
นี่นะคะ เอฟ ซี เป็นเขาเรียกว่าที่จุดถ่ายภาพ ถ่ายรูปนะคะ นู่นนะคะ ก็ปฏิทินก็ให้กับปุ๊ไปแล้วนะคะของชิด ของเอ่อจิโกนะเหลือของบ่าวมืดเนาะ นะ ก็กำลังต่อเติม ศาลาตั้งพระเกี่ยวกับทำฝ้า นะทำฝ้านะคะสวยงามมาก นะอันนี้ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็จะมี เอ่อบ้านโสรศรีนะคะมาผูกผ้าเช่นเคย นะเพราะว่ายังไม่แล้วเสร็จนะวันนี้ก็คงจะเสร็จเนาะ นะคะก็จะไปผูกจุดอื่นด้วยถ้าไม่ใช่ผูกจุดเดียวนะคะ บรรยากาศช่วงสายๆใกล้เที่ยงอ้าวเที่ยงแล้วนะคะอากาศร้อน อากาศร้อนแต่แฝงด้วยลมลมเย็นสบายนะคะ เอฟ ซี ลุงพันเดินมาแล้วลุงพันเดินมาแล้วพี่น้อง นะคะ
ย่านมากินก็เลยเอาขึ้นไปไว้
มาแล้ว อืม เราก็มาหลบร่มอยู่ตรงฉัตรนะคะเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อน ดาดา เออ
ดอกไม้สวยมากมากเลยพวก
อ๋อสุดยอดเลยเพื่อน งามอหลี
มามานั่งเช็ดด้วยกัน
ซุปน้ำมันเสร็จออก
ได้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 
ซุปน้ำมันเสร็จออกไหม
เราเพิ่งทำภารกิจแล้วเสร็จ
เออ
ทำกับน้องดาด้าสองคน
สองคน
โอ้เสร็จแล้วเนาะกับน้องดาด้า
ว้ายตั้งแต่เช้าพูนะ
ไฟอ้ออ้อ
โอ้ย
ไฟละอ่อน
ไม่พอหลุดมาโป๊กใส่หัวพโนซ้ำเพื่อน
เออ เออ
โอ้
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
จ้า
เอาเอาเอามอบให้เพิ่นแม่
หึ
จัดสวน
มา
หึ
ดอกไม้นะคะ
กล้องยาก
ดาดาเอาปฏิทินให้เพิ่น
เอาให้ลุงพันธุ์ไม่ได้
หึ
นี่จ้า อยู่นี่จ้า
โอ
เอ้ อจากจากพี่กรองแก้วเด้อ
ไม่ถ้าดาด้ารับแล้วก็ถือว่าแล้วเลย
ลุงพันธุ์อยากได้อันไหนก็เลือก
ลุงพันธุ์
ฮะ
เอาเลยจ้า
บอกคือการบอก
คือ
โอ้กินน้ำเย็นนี่นะเป็นแต่แซ่บแท้
เอาเลย
โอ้ขอบพระคุณโอ้
คุณ
ขอบคุณมากครับ
พี่กรองแก้วพี่กรองแก้ว
ขอบคุณจากทางคุณพี่กองแก้วเนาะ
โหดอกไม้สวยจังเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมโอ้งามครับ
จ้ะ อืม
โอ้เคยเห็นแต่ในอันนั้นโอ้นี่ปฏิทินเรานี่มาตรฐาน
เออ
อ่ะได้ได้ได้จับกล้องให้พี่หน่อย
จะไม่ฟันหน่อย
จับจับจับถือ
จับกล้องให้พี่ฟันหน่อย
เออถือกล้องให้พี่พันหน่อยน้องล่า
เออเออ
ดาด้าคนสวย
อืม
New Happy New Year นะ
อืม
งามอะไรได้พี่น้องเลย
ปฏิทินนี้มีความพิเศษนะ
ปกติ เอ
ปีนี้มีความพิเศษแบบตั้งโต๊ะ
อ
เฮ้ย
สาธุสาธุอ่า
<laughs>
มีคาถาบูชาองค์พ่อปู่ปริจิตรนคราชด้วย
เอาออกไปบอกเปรี้ยว
เออ
เออ
เดี๋ยว
งามเนาะนี่เนาะว่าตามตรงนะนี่ปกติเขาเคยเห็นแต่อย่างอื่นนะนะ
จ้ะ เออ
แต่วันนี้เขามาเห็นของเฮานี่โอ้ยนะครับ
อืม
ปฏิทินสองห้าหกแปดนะครับ
อืม
calendar สองศูนย์สองห้า
จ้ะ
จึ๊บขึ้นมาโอ้ยสวย
อืม
โอ้ยงามจริงๆเลย
อืม
เออโอ้มีโน้ตด้วย
จ้ะ
อ่ามีวันพระด้วยนะพี่น้อง
อืม
โอ้มีทุกอย่าง
งามงาม
จ้ะ
มีวันเด็กด้วยนะเพื่อนวันที่สิบเอ็ดนะ
ปฏิทิน แน่
เออโอ้ยรุ่นเดียวกันกับเราเลยนะเนี่ย
จำได้เลยบ่ะ
อืม
โอ้จำได้เลยดึงของเก่าเล่าความหลังโอ้มีแต่ภาพสวยๆได้นี่
อืมสวยงามมาก
แม่น
โอ้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทางลุงช่างเพื่อนป้าสวนผักเนาะเพื่อนได้ทำตัวนี้ขึ้นมาเนาะให้พี่น้องทั่วไทยทั่วโลกเนาะ
สวยอะไร
ค่ะ
เออได้เห็นได้ระลึกถึงในทุกวันโอ้มีบันไดแห่งความเจริญรุ่งเรือง
อืม
บันไดแห่งความสำเร็จนี่ก็เป็นวันอยู่ได้นี่
จ้ะ
เออบันไดแห่งความรักความศรัทธา
อันนี้พอดอก
วันเสาร์กับวันพุธกลางคืนนี่บันไดแห่งเทพรักษาและโชคลาภนี่
อืม
อืม
เป็นวันเกิดของลุงพันธุ์คือวันเสาร์นี่สีม่วงนี่
อ๋อ
โอ
เพื่อนเกิดวัน้เสาร์บ่เพื่อน
จ้า
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
แน่
เอฟซี
โอ้มีทาง
ทุกท่านมากค่ะสวัสดี
เพื่อนแนวใด
แนว